สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม จินตนาตะลงแนวทางค่ะคุณผู้ชมเป็นสรุปโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ค่ะมีหลายอาจารย์สรุปนำกันนะคะคุณผู้ชมสรุปในคลิปเดียวกันไปเลยนะคะ เพราะว่าแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ สรุปโค้งสุดท้ายเพราะมืออื่นเดี๋ยวเพื่อมีมาอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนากระดองไว้นำนะคะคุณผู้ชมกับเวลาด้วยแล้วก็ สถานการณ์เกี่ยวกับ YouTube เนาะค่ะคุณผู้ชม ขัดของนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชมก็เลยลงไหซาเนาะเอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะให้มาเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางให้พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุดบ่มีไผรู้ได้นะคะว่ามันจะเข้าจะออกค่ะคุณผู้ชมเนาะไม่รู้เลยนะคะ ได้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ นำไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะคุณผู้ชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดบ่ให้เล่นค่ะ ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมเพื่อจะได้ลุ้นเนาะค่ะเอาเพื่อโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ เดือนสิงหาเป็นเดือนแห่งวันแม่เดือนดีๆค่ะคุณผู้ชม เป็นมือดีๆเนาะค่ะวันที่หนึ่งพรุ่งนี้นะคะเอาค่ะคุณผู้ชมขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาชมทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็เข้าเบิ่งให้ทุกๆคลิปนะคะ ค่ะจินตนาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกท่านดูแล้วขอให้เพลิดเพลินดูแล้วขอให้มีความสุขทางช่องจินตนา Channel นะคะ ค่ะแล้วก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะเริ่มจากสูตรรังผึ้งนะคะคุณผู้ชมงวดนี้ค่ะวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เด่นสองด้วยค่ะคุณผู้ชมเด่นสองค่ะ ส่วนมากไปล่างนะคะคุณผู้ชม แต่จินตนาจับใส่ให้เบิดแล้วค่ะคุณผู้ชมจับให้หมดเลยนะคะ จับเป็นสองศูนย์ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สองห้าค่ะคือตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สองหกนะคะจับใส่ตัวนี้ค่ะ ทีนี้มันไปตรงกับเลขทูปค่ะคุณผู้ชม สี่สองหกเนาะค่ะแล้วก็สองหก สองห้า สองศูนย์ค่ะคุณผู้ชมมีแถมให้ด้วยค่ะหนึ่งห้านะคะแล้วก็หกห้านะคะ เอาจินตนาจับใส่ให้ค่ะคุณผู้ชมมีหลายตัวจักหน่อยหนึ่งจริงๆก็มีเน้นๆแค่ อ่าสองห้ากับสองหกเนาะค่ะสองศูนย์ สองห้า สองหกแค่นี้แหละค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือสูตรรังผึ้งนะคะจินตนายังบ่ได้ลงแต่ว่านำมาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายนะคะของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะสูตรรังผึ้งส่วนมากไปล่างนะคะคุณผู้ชม เอาค่ะ ต่อไปค่ะเป็นของเซียนกุดจับค่ะเซียนกุดจับลงให้โค้งสุดท้ายนะคะ สรุปเลยนะคะ คุณผู้ชมมาโค้งสุดท้ายเลย ปกติเพิ่นมาก่อนหมู่เนาะค่ะ แต่อันนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนำมาให้ดูเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ ส่วนมากของเพิ่นก็เดินดีเด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่ดังด้วยสาเหตุที่เรียงเลขไหมนะคะ จินตนาก็เลยเรียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมให้เห็นชัดๆเนาะค่ะเนาะเอางวดนี้ค่ะวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เซียนกุดจับให้มาค่ะ เด่นห้ากับสี่บนล่างค่ะ เด่นห้ากับสี่บนล่างแล้วก็จับคู่ค่ะ ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าแปด สี่แปด ห้าเก้า สี่เก้า ค่ะคุณผู้ชม เป็นเลขที่หายากบ่คะหาหนึ่งกะตรงกันกับของอาจารย์ต้อยนะคะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยเขามาหางวดติดแล้วค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดที่หกไหมค่ะคุณผู้ชมก็ไปตรงกันอยู่เด้อค่ะ แล้วก็ตรงกับสูตรลั่งพึ่งนะคะคุณผู้ชมที่จินตนาไหมาเมื่อกี้นะคะ บังเอิญไปตรงกันเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะของเซียนกุดจับนะคะ ต่อไปค่ะผู้ใหญ่ใจดีให้มาค่ะ สรุปเป็นโค้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีให้มาวันนี้ค่ะ เอ่อเป็นหลักสิบล่างค่ะคุณผู้ชมล่างโดยเฉพาะเลยหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบบ่แม่นหลักหน่วยค่ะคุณผู้ชมหลักสิบคือสองสามศูนย์ค่ะ เพิ่นก็ให้มามีอ่าสามห้าศูนย์ห้าสามแปดศูนย์สี่ สามเก้าศูนย์เจ็ดค่ะ หลักสิบของเพิ่นบ่หลุดเด้อค่ะคุณผู้ชมหลายงวดทัดทัดทัดมากกับบ่บ่หลุดค่ะแต่ตัวจับคู่ให้ตัวเป็นหลักหน่วยเนี่ยถ้าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆก็จับใส่เอาก็ได้เด้อค่ะคุณผู้ชมคันบ่มักที่เพิ่นเฮ็ดจับให้ค่ะแต่ส่วนมากของเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาเลยสงสัยว่าทำไมเลขเข้าดีๆนะคะคุณผู้ชมบ่ได้ติดตามเบิ่งนะคะอย่าเผลอเด้อค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ที่ไม่ดังนะคะ แต่แนวทางเดินดีเด้อค่ะเด้อสิบอกให้จินตนาบ่บ่ได้ว่าสนับสนุนนะคะคุณผู้ชมแต่พูดความจริงนะคะที่เพิ่นให้มานะคะ เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้ของแม่สว่างค่ะแม่สว่าง งวดนี้ค่ะแม่สว่างรู้สึกว่า แม่สว่างหลุดมาห้าหกงวดแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่เข้ามานะคะ หรือว่าสี่หางวดประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ให้มาสามศูนย์เก้าศูนย์ สามสองเก้าสอง สามห้าเก้าห้า สามเจ็ด เก้าเจ็ดค่ะกันเจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดนะคะ สามห้ากับสามสองตรงกับหลายเจ้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม เก้าห้าก็มีตรงกันอยู่นะคะแต่เป็นเลขที่ซื้อยากค่ะคุณผู้ชมสลากกินแบ่งมาไข่แน่อยู่ค่ะตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะเนาะอันนี้ อ่าเอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ แนวทาง อ่าของรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาค่ะของปู่สายตัดค่ะคุณผู้ชมปู่ให้มาโค้งสุดท้ายนะคะเข้าโค้งค่ะคุณผู้ชม สรุปให้เลยนะคะ เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่สูตรสรุปนะคะ คุณผู้ชม สูตรสรุปของปู่นะคะ มีเพื่อนไหบนสามกับสี่ค่ะคุณผู้ชม มีแปดสี่หนึ่ง แปดสี่สอง แล้วก็สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามสอง สี่สองค่ะแล้วก็ล่างค่ะ เจ็ดตัวเดียวค่ะคุณผู้ชมสามเจ็ด เจ็ดเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่ค่ะแคปหน้าจอค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งทางช่องจินตนา Channel ทุกคนนะคะจงมันๆปังๆร่ำๆรวยๆนะคะในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะซึ่งเป็นเดือนแห่งวันแม่นะคะคุณผู้ชมค่ะปีละครั้งนะคะขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆกันเด้อค่ะจะได้มีเงินกินเงินใส่กันเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะแคปหน้าจอเป็นคู่เป็นคู่ไปค่ะคุณผู้ชม ขอให้การที่กดไลค์กดแชร์กับจินตนา Channel จินตนาก็ขอพรให้ทุกคนมีความสุขกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ